ชนบ้านที่เต็มไปด้วยผึ้ง คนขับรถดับสยอง ชายชาวเซนต์ชาร์ลส์ รัฐมิชิแกน ได้เสียชีวิตลงอย่างอนาถหลังจากที่เขาขับรถชนเข้ากับบ้านที่เต็มไปด้วยฝูงผึ้ง หึงหึง ชายเคราะห์ร้ายรายหนึ่งได้ขับรถไปบนถนน Spruce ซึ่งอยู่ในพื้นที่ชนบททางด้านตะวันตกของทางหลวง เอ็ม ห้าสิบสอง ซึ่งจะมีทางโค้งเล็กน้อยไปทางทิศใต้ ตำรวจเชื่อว่าขณะที่ชายคนนี้กำลังขับรถอยู่ เขาเกิดมีอาการบางอย่างกำเริบขึ้นจนเลี้ยวรถไม่ทัน แล้วก็พุ่งชนเข้าไปในบ้านหลังนี้เผอิญว่าบ้านร้างหลังเนี้ยเป็นแหล่งซ่องสุมของพลพรรคชาวผึ้ง เจ้าหน้าที่และประชาชนในท้องถิ่นพยายามที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แต่ทุกคนกลับถูกฝูงผึ้งโจมตี ในที่สุดก็มีคนสามารถยึดสายพ่วงกับรถของชายเคราะห์ร้าย ก่อนจะดึงรถออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวได้สำเร็จ ประจวบกับหน่วยกู้ภัยเดินทางมาถึงพอดี แต่ว่านะ ไม่ว่าจะพยายามยังไง พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยชีวิตชายคนนี้ไว้ได้ แบบนี้เขาเรียกว่าดวงถึงฆาตหรือเปล่านะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ